สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟอยุธยานะครับ ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 209 กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีบ้านตาคลีกำลังจะเข้านะครับ เป็นรถดีเซลรางนะครับ
นิดมั้ง
ตรงนี้
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
คันนำเป็น NKF 1238 นะครับ
Welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก 1 นาที จะได้เวลาขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ 209 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีบ้านตาคลีซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 2 จะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
Attention please, the ordinary train number 209 from Bangkok to Ban Takli will depart in 1 minute. Passengers traveling on this train,
ออกแล้วนะครับ
please board it immediately. Thank you.
คันท้ายเป็น NKF 1247 นะครับ สถานีต่อไปจอดที่สถานีบ้านม้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ